อันว่าพราหมณ์กล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอรับอันว่ากระผมกระทำอยู่ดังนี้อันว่าพระเถระถามแล้วว่าอันว่าท่านกระทำอยู่ซึ่งกุศลอะไรดังนี้อันว่าพราหมณ์กล่าวแล้วว่าอันว่ากระผมย่อมบูชาซึ่งยันอันบุคคลบูชาแล้วดังนี้ได้ยินว่าในการนั้นอันว่าชนทั้งหลายย่อมบูชาซึ่งยานนั้นด้วยการบริจาคใหญ่ อันว่าพระเถระถามแล้วซึ่งคำอื่นจากคำนี้ตามในมีในการก่อนนั่นเทียวนำไปแล้วซึ่งพราหมณ์นั้นสู่สำนักของพระศาสดากราบทูลแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระองค์ขอจงตรัสบอก ซึ่งหนทางแห่งพรหมโลกแก่พราหมณ์นี้เถิดดังนี้อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนพราหมณ์ได้ยินว่าอันว่าอย่างนั้นหรือดังนี้ครั้นเมื่อคำว่าพระเจ้าข้าอันว่าอย่างนั้นดังนี้อันพราหมณ์นั้นกราบทูลแล้ว ตรัสแล้วว่าดูก่อนพราหมณ์อันว่าทานอันท่านผู้บูชาอยู่ซึ่งยันอันบุคคลบูชาแล้วให้แล้วแก่โลกิยะมหาชนตลอดปีย่อมไม่ถึงค่าแม้ซึ่งผลสักว่าส่วนสี่แห่งกุศลเจตนาอันเกิดขึ้นแล้ว ของชนทั้งหลายผู้ว่าอยู่ซึ่งสาวกทั้งหลายของเราด้วยทั้งจิต อันเลื่อมใสแล้วดังนี้เมื่อทรงสืบต่อซึ่งเนื้อส่วนที่แสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่าดังนี้ จบประโยคเก่งที่37ในการที่ตกลงแห่งเทศนาอันว่าพราหมณ์บรรลุแล้วซึ่งโสดาปัตติผล อันว่าชนทั้งหลายมากแม้ละอื่นบรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลอันว่าเรื่องแห่งพราหมณ์ผู้เป็นสหายของพระเถระชื่อว่าสารีบุตรจบแล้ว